Signal Radio Network.
Signal Radio Network.
Signal Radio Network คลื่นคนกันเอง
คุณกำลังฟัง Signal Radio Network คลื่นคนกันเอง ออกอากาศทางสถานีวิทยุกรมการทหารสื่อสารกองทัพบก ฟังได้ทั่วไทย ฟังไกลทั่วโลก แนะนำรายการได้ที่ 02-297-6050 และรับฟังผ่าน www.jssignalradio.com เพลงเพราะสาระดีมีที่นี่ Signal Radio Network คลื่นคนกันเอง
รายการ คนหัวหมอ สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการคนหัวหมอกับผม DJ ฟ้าคราม ชวิศร์ ชูประทุม ที่นี่ครับ Signal Radio Network คลื่นคนกันเองครับ ยามเช้าแบบนี้เช่นเคยครับคุณผู้ฟังพบกับผม แล้วก็จะมีสาระน่ารู้ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับมาฝากคุณผู้ฟังให้นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันด้วยในทุกๆวันเลยนะครับ งั้นวันนี้ก็ใครมีคำถามอะไรก็ถามเข้ามาได้นะครับสำหรับในหัวข้อวันนี้เนี่ยเป็นหัวข้อที่เรียกว่าสำคัญต่อการที่เราจะทำอะไรบางอย่างให้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก นั่นก็คือการ ผมใช้คำว่าปลดปล่อยศักยภาพของ ตัวเราเองนะครับปลดปล่อยศักยภาพของตัวเราเอง คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนเราเนี่ยมีความสามารถในตัวเอง ที่มนุษย์พึงทำได้เนี่ยนะครับมากมาย เยอะมากๆคือเรียกได้ว่า มนุษย์คนหนึ่งเนี่ย อาจจะสามารถเปลี่ยนโลกได้เลย เราจะเห็นหลายๆคนอย่างสตีฟ จ็อบส์นะครับ เจ้าของ Apple หรือว่าจะเป็น Tesla นี่ครับที่อีลอน มัสก์เจ้าของรถ Tesla หรือแม้แต่ใครอีกหลายๆคนที่เรียกได้ว่านำนวัตกรรมเข้ามาเปลี่ยนโลกเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะฉะนั้นคนหนึ่งคนเนี่ย มันมีศักยภาพที่ ถ้าเราเปรียบเสมือนกับภูเขาน้ำแข็งนะครับคุณผู้ฟัง ใต้สุดเนี่ยจะเป็น ศักยภาพของมนุษย์ ที่จริงๆแล้วเนี่ยภูเขาน้ำแข็งนั้นน่ะ อาจจะดิ่งลึกลงไปโหเยอะมากๆเลยนะครับเป็น ความรู้หรือเป็นศักยภาพของเราที่ไม่มีสิ้นสุดเลยนะฮะ แต่คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่าไอ้ที่มันโผล่พ้นน้ำมาเนี่ย มันอาจจะเป็นแค่แหลมนิดเดียว <laughs> นะครับแหลมจำนวนนิดเดียวนะครับ จากข้างล่างที่มันอาจจะใหญ่มาหือมาก็ได้ นั่นหมายความว่าสิ่งที่เรา ยังไม่ได้ค้นพบหรือว่าปลดล็อกศักยภาพตัวเราเองจริงๆแล้วเนี่ยมันมีเยอะมาก ผมยกตัวอย่างอย่างนี้ครับ คุณผู้ฟังเคยเห็น ช้างที่ถูกเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กนะครับก็จะมีโซ่ตรวนนะคุณผู้ฟัง โซ่ตรวนเนี้ยจะคอยล่ามช้างนี้ไว้ไม่ให้ช้างเนี่ยไปไหนตั้งแต่เด็ก ไอ้เจ้าช้างตอนเด็กๆเนี่ยมันก็ตัวเล็กไงครับ มันจะสะบัดหลุดดิ้นหลุดเท่าไหร่มันก็ไม่หลุดสักทีจนมันเหนื่อยแล้วมันก็ท้อไป แล้วมันก็เลยรู้สึกว่าโอเคฉันเนี่ยต้องอยู่กับการที่ฉันเนี่ยจะโดนโซ่ตรวนเนี่ยคล้องไว้ นะครับคล้องกับต้นไม้ไว้นะครับ เอาล่ะมันก็ วันนี้มันก็ต้องโตขึ้นนะคุณผู้ฟังครับมันโตขึ้นนะฮะ แต่พอมันโตขึ้นเนี่ยกลับค้นพบว่าความเคยชินเดิมๆ นะครับความไม่ต้องพยายามของมัน กลับกลายเป็นว่ามันไม่กล้าที่จะหลุดออกจากโซ่ตรวนนั้นแม้ว่าตัวมันจะใหญ่ มากๆแล้วก็ตามนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเปรียบเสมือนกับเราเคยดูละครสัตว์นะครับคุณผู้ฟัง แล้วเราก็จะเห็นสิงโตตัวใหญ่ๆเสือตัวใหญ่ๆเนาะ หงอมากเลยอ่ะเพียงแค่ไอ้ไม้ไม้เดียวที่ คนที่เล่นละครสัตว์อ่ะ ถือมันอยู่แล้วก็คอยขู่มัน ทั้งที่เอาจริงๆแล้วนะครับถ้าเกิดว่าไอ้เจ้าสิงโตกับเสือเหล่านั้น คิดจะตะครุบคนคนเดียวเนี่ยโอ้มันทำได้เลยถูกต้องไหมครับ แต่ความเคยชินดังกล่าวนั่นแหละครับที่มันทำให้มันกดศักยภาพของมนุษย์ ผมยกตัวอย่างเช่นอะไรครับหลายๆคนเนี่ยไม่กล้าที่จะ เปลี่ยนแปลงตัวเองสู่ความสำเร็จ ไม่กล้าที่จะลองอะไรใหม่ๆเพิ่ม ไม่กล้าที่จะ เรียนรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีเพิ่มนะครับ ไม่กล้าที่จะไปเทียบชั้นกับคนอื่นๆเขา รู้สึกว่าเราเป็นคน ไม่ได้ดิ้นรนอะไรมากนะครับไม่ต้องดิ้นรนมากไม่ต้องมีเป้าหมายที่จะประสบความสำเร็จอย่างคนอื่นเขาได้แต่มองเขาตาละห้อยนะครับและสุดท้ายเนี่ยเราก็ได้แต่ดูคนอื่นเขาสำเร็จตัวเราเองก็ได้แต่บอกตัวเองว่าฉันทำไม่ได้หรอก ฉันไม่เป็นเหมือนคนอื่นเขา เธอคนน้นคนนี้เขาดีคนนี้เขาใช่แต่เราเนี่ยไม่ใช่คนน้นมันมีพรสวรรค์แต่ไอเราเนี่ยมันเกิดมาจนไอเราเนี่ยมันเกิดมา แล้วมันไม่มีความรู้ไปสู้กับเขา ศักยภาพเหล่านั้นถูกกดตลอดเวลาครับ ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าตัวเราเองปลดล็อกศักยภาพนั้นน่ะแล้วลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อเป้าหมายของเราเนี่ย มันสามารถนำพาให้เราประสบความสำเร็จได้เลยนะคุณผู้ฟังครับ อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือคนที่ทำงานประจำ จะสังเกตเห็นว่าเขาถูกหล่อหลอมอยู่ใน การเป็นพนักงานประจำตกสิ้นเดือนได้เงินเดือน ทำงาน เช้าจดเย็นนะครับทุกๆ30วันสิ้นเดือนก็จะหยอด อาหารให้เรานะครับ <laughs> ทุกๆสิ้นเดือนก็จะหยอดอาหารให้เรานะครับ จนเราเคยชินกับการทำงานประจำแบบนั้นที่มีคนสั่ง ที่ไม่ต้องคิดอะไรเองทั้งหมดทำงานเป็นรูทีนสิ่งที่เราเคยทำอยู่แล้วเดิมๆการที่จะให้มาทำธุรกิจส่วนตัวเพิ่มทำออนไลน์เพิ่ม เราอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ใหม่สำหรับเราเกินไป นะครับอาจจะจำกัดกรอบของตัวเองอีกทั้ง เราทำงานตรงนี้เสร็จแล้วเราก็จะต้องตกเย็นมา เราก็จะต้องทำหน้าที่ของครอบครัวเป็นภารกิจเดิมๆในทุกๆวัน ดังนั้นผมอยากจะถามว่าทุกวันนี้เนี่ยนะครับเราถูกกดศักยภาพด้วย การอยู่แบบความเคยชินและอยู่ได้ทุกคนตายเหมือนกันถูกต้องไหมครับ แล้วเคยชินกับความที่เราไม่จำเป็นจะต้องที่จะ มีเป้าหมายที่จะทำอะไรบางอย่างหรือ ประสบความสำเร็จแล้วคนเหล่านี้นะครับ คุณผู้ฟังเชื่อไหมว่าคนเหล่านี้ เขาจะยึดถือหลักคำว่าพอเพียงมากเลย แต่ตีความหมายแบบผิดสุดๆเลยต้องกลับมาถามเขาเลยนะครับว่าจริงๆแล้วที่เขาพูดคำว่าพอเพียงอ่ะหรือว่าเขาขี้เกียจกันแน่ <laughs> เพราะว่าคำที่ว่าพอเพียงนะมันเป็นคำที่ดีมากเลยนะครับ ที่สมเด็จร.9ท่านตรัสเอาไว้ และเป็นคำที่ สวยงาม ใครมีมากก็ใช้มากใครมีน้อยก็ใช้น้อยนะครับ แต่ว่าหลายๆคน ดันตีความไปว่าเราไม่ต้องทำอะไรแล้ว จะไปทำอะไรยากๆเนี่ยผมเคยมีเพื่อนนะครับ เพื่อนมีงานอะไรให้ทำมั่งป่ะ ช่วยให้ผมเนี่ยฝากงานให้หน่อยสิ เอาทำอันนี้ไหมล่ะอันนี้ดีนะมันเกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์นู่นนี่นั่นนะ บอกโหไม่เอาอ่ะตรงนี้แบบ ขอเป็นแบบทำธรรมดาธรรมดาแบบไม่ต้องอะไรมากได้ไหม คือทำแบบงานธรรมดาธรรมดา ความคิดของผมคือเอ้า ทำไมอ่ะในเมื่อตรงนั้นน่ะถ้าเราเรียนรู้อีกหน่อยเปลี่ยนแปลงตัวเองอีกนิดนึงอ่ะ รายได้ก็มากกว่า นะครับ เห็นน้ำเห็นเนื้อเลยแหละเงินน่ะ แต่กลับไม่ยอมเปลี่ยนแปลงครับ อยากจะทำในสิ่งที่ง่าย อยากจะทำในสิ่งที่มันสบาย รักสบายมากจนเกินไป นี่เห็นไหมครับในการปลูกฝังที่เรา โดนกดศักยภาพและให้ทำอะไรง่ายๆ คนไทยหลายๆคนถึงถูกหลอกไงครับ อยากรวยเร็วอยากรวยง่ายนะครับว่าบางคนก็ไปเล่นหุ้นโทษกับขอไปครับบางคนก็ไปขูดหวยไปขอหวยนะครับอ้อนวอนต้นมงต้นไม้เลยนะครับขูดให้มันได้เลขแล้วก็ไปซื้อเลขนั้นมาเราก็รู้อยู่แล้วครับว่ามันถูกยากมาก แต่มันเป็นเหมือนโอกาสของพวกเขาครับ เป็นเหมือนโอกาสผมก็เล่นนะแต่ผมไม่ได้เล่นแบบจริงจังไง แต่มันเป็นเหมือนโอกาสที่เขาจะรวยได้ ในขณะที่กลับกันนะครับเขาควรจะคิดว่าการที่เขาจะประสบความสำเร็จได้มันควรจะมาจากการที่เขา เปลี่ยนแปลงตัวเองให้มากพอลงมือทำในสิ่งที่ควรทำ และประสบความสำเร็จอย่างคู่ควรที่เขาควรจะได้ ไม่ใช่ว่าเอาอะไรเร็วเอาอะไรง่ายดังนั้นอะไรที่มันรู้สึกว่า ทำง่ายๆนะแล้วก็ได้เงินรวยเยอะๆรวยเร็วๆเห็นคนอื่นเขาโชว์บ้านโชว์รถโชว์รถสปอร์ตขับเรารู้สึกตื่นเต้นเรารู้สึกอยากจะได้แบบเขาบ้าง แต่เราไม่เคยไปดูกระบวนการที่เขาทำเลยครับ เราอยากจะได้แต่ผลลัพธ์แต่พอกระบวนการเข้าแล้วเนี่ยหลายๆคนเนี่ยเอาง่ายเอาเร็วเอาสะดวก อยากจะไปทำอันนี้ก็โดนเขาหลอกนะครับจะไปลงทุนเพื่อให้ได้ผลตอบแทนกลับมาเป็นกอบเป็นกำก็โดนเขาหลอกครับ เพราะเราไม่ได้ฝังนิสัยของความพยายามและนิสัยของการที่เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองดึงศักยภาพของตัวเองออกมาทำในสิ่งที่ควรทำครับแล้วหาเงินเข้ากระเป๋า วันนี้นะครับการหาเงินนะครับบางคนเนี่ยที่เขาใช้ความสามารถในการที่เปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วหาเงินได้เขาหาเงินได้หลักแสนทุกเดือนนะหลักแสนหลายๆแสนทุกเดือนหลักล้าน คำถามคือเขาต้องมานั่ง รอลอตเตอรี่ไหมครับ ไม่ต้องนะครับไม่ต้องเพราะฉะนั้นการที่เรา นั่งรอแต่ลอตเตอรี่เนี่ย คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่ามันมีผลเสียนะครับ คือเวลาเรา ซื้อลอตเตอรี่แสดงว่าสมองที่มันสั่งการของเราอ่ะมันสั่งการว่าฉันอยากได้มันง่ายๆฉันอยากได้มันเร็วๆจังเลย แล้วคุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่าไอ้ความเคยชินที่ซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่เหล่านี้นะครับ มันก็ทำให้เขาเนี่ยหยุดมือที่จะซื้อไม่ได้ในทุกๆเดือนทุกๆเดือนทุกเดือนทุกเดือน นิสัยจนของเขาก็จะ ครอบงำเข้าไปทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนหลุดไม่ออกครับเพราะเขาต้องการอะไรที่มันง่ายๆเร็วๆด่วนๆสิ่งที่สำคัญตอนนี้ที่ผมกำลังจะพูดก็คือคุณจะต้องดึงศักยภาพตัวเองออกมาเหมือนเปรียบเสมือนกับการที่คุณตัวใหญ่แล้วคุณเป็นช้างตัวเบ้อเร่อเนี่ย คุณสามารถที่จะปลดโซ่ตรวนได้คุณออกแรงนิดนึงครับ คุณออกแรงนิดนึงคุณก็ปลดโซ่ตรวนได้แล้วยุคนี้มีการเรียนรู้ตั้งมากมายผ่านสื่อต่างๆเช่น Google เช่น YouTube ไม่ว่าคุณจะหยิบจับมาทำอะไรเนี่ยเขาสอนหมดแล้วใน TikTok ก็มีนะฮะกดเข้าไปดูใน TikTok ยูนี้เขาสอนคุณหมดแล้วว่าคุณจะต้องทำอะไรบ้างให้คุณประสบความสำเร็จเหลือแค่คุณ กล้าที่จะออกมาจากจุดเดิมๆนะครับกระชากโซ่ตรวนของคุณออกมาและนำตัวเองเนี่ยนะครับเข้าไปสู่ลู่ของความสำเร็จ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมอยากจะ ฝากนะครับให้ทุกคนนะฮะถ้าหลายๆคนมีโซ่ตรวนคล้องตัวเองอยู่ ให้ปลดล็อกมันให้ได้ครับ แล้วเชื่อผมนะครับว่าหลังจากที่คุณปลดล็อกโซ่ตรวนแล้วนะครับ หลายๆคนคิดว่าโอ้เป้าหมายมันไกลเหลือเกินนะถ้าได้มันคงจะดีแต่มันอาจจะไม่ใช่เราแต่ไม่ใช่นะครับ สิ่งที่เราควรจะดีใจที่สุดไม่ใช่ตอนที่เราถึงเป้าหมายแล้วเพียงอย่างเดียวครับแต่เราควรจะดีใจตั้งแต่วันที่เราเริ่มมีเป้าหมายครับ เพราะมันจะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมีความหมายครับคุณผู้ฟัง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับวันนี้ถ้าเกิดว่าคุณตื่นขึ้นมาจากภวังค์ของคอมฟอร์ตโซนหรือว่าโซนสบายของคุณได้แล้ว และฟังเสียงผมได้ยินว่าวันนี้เราจะต้องลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างเพื่อครอบครัวเพื่อพ่อแม่เพื่อคนที่เรารักแล้วแล้วก็ ให้ลุกขึ้นมาครับและ ลงมือตัดสินใจทำทันทีอย่ารอนะครับอย่ารอ ทำทันทีครับแล้วเชื่อไหมครับว่าอีกไม่กี่วันไม่กี่เดือนไม่กี่ปีข้างหน้าชีวิตของคุณนับจากนี้ต่อไปนับตั้งแต่วันที่คุณมีเป้าหมาย หลังจากนี้ชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงไปแบบ 100% ครับ มันอาจจะไม่ได้เปลี่ยนภายในวันเดียวครับแต่มันจะค่อยๆฉีกออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนชีวิตคุณดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ จนวันหนึ่งครับคุณจะไม่รู้ตัวเลยนะครับว่าคุณประสบความสำเร็จและมาถึงตรงนี้ได้แล้วเอาละครับ วันนี้รายการคนหัวหมอ เวลาหมดแล้วนะครับก็ฝาก คุณผู้ฟังติดตามในทุกๆวันด้วยนะครับ ผมนะครับ DJ ฟ้าครามกับ Signal Radio Network คลื่นคนกันเอง วันนี้ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับสวัสดีครับ รายการ คนหัวหมอ
เพลงเพราะสาระดีมีที่นี่ Signal Radio Network คลื่นคนกันเอง